วันนี้เรามากินอะไรกันที่ร้านหน่อยฮะ
วันนี้เรามากินตุ๊กแกอวกาศค่ะ
อุ๊ย
เป็นสเต็ก
แขนแขน
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอเกริ่นเลยว่าทุกๆเดือนเนี่ยทางเรานะคะ จะมีกิจกรรม Monthly Meeting ให้กับทุกๆคนในบริษัทได้โหวตร้านอาหารที่อยากกินกันในแต่ละเดือนนะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของ Monthly Meeting ในรอบนี้นะคะ จะมี 2 ร้านที่เข้าชิง ร้านแรกเลยก็คือตุ๊กแกอวกาศ ซึ่งจะเป็นร้านสเต็กเนื้อพรีเมียมเลย กับอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้าน Ranee's Restaurant เป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อเรื่องพิซซ่าโฮมเมดแล้วก็พาสต้าเส้นสดนะคะ ทีมงานของเราเนี่ยก็เลยโหวตกันเลย ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยร้าน Ranee's Restaurant ก็ได้มงไปนะคะทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วฉันอยากกินตุ๊กแกอวกาศไงทำไมอ่ะทำไมตุ๊กแกอวกาศไม่ได้อ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ วิถีประชาธิปไตยนะคะ ไว้เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ย เราจะไฟเพื่อให้ได้ร้านตุ๊กแกอีกรอบหนึ่งค่ะ
เราอยู่ที่ร้านไหนฮะ
ไม่ พิซซ่ารานี ใช่หวะเขาชื่อรานีเฉย
อ่าแนะนำเมนูหน่อยครับร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องอะไร
ๆนี่ครับลาเวโอนี่อะไรนะเห็ดทัฟเฟิลอร่อยมากที่นี่ ที่ของส่วนอร่อยกว่านี้หมดไปหมดแล้ว
อืม
เหลือแต่ของที่อร่อยน้อยกว่า ปกติแล้ว
ทุกคนก็ enjoy นะครับผม นี่ซุปเห็ด รสชาติเป็นไงครับ
ไม่ยืดละ อร่อยครับ อร่อยต้องสั่งเพิ่ม ใกล้ไปไหม ตอบไปผมว่าซื้อกล้องโกโปรมาที่ดูหัวคนละตัว ที่ดูว่า ผมไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดราคาถูกหน่อยผมต้องปิดไว้ผมซ้ายขวาได้
เสร็จเสร็จ
เอาเหรอ
รีวิวหน่อยค่
อร่อย
เมนูอะไรคะทานขนมเมนูอะไรเอ่ย
มันชื่ออะไร
พานาคอตต้า
พานาคอตต้า สตรอเบอรี่
อันนี้เหรอ
ทีรามิสุ ทีรามิสุ เข้มข้น
มาเสร็จแล้ว พานาคอตต้า
เกลือ เดียวเหรอ
ตรงนี้ไม่มีใครรู้จักรองเท้าที่มาเปิดบอกเลย
รองเท้าเปปเปอร์มินต์น่ะเหรอ
เด็กจุฬาปีหนึ่งผู้หญิงใส่แล้วปีสองก็ไม่ใส่
ถ้าพี่รู้ได้ไง
ทุกคนใส่
ไม่แต่กฎระเบียบอะมันเขียนแค่ว่ารองเท้าสีขาว
ใช่
แต่ยี่ห้อใครใส่เปปเปอร์มินต์ก็คือหูย
แต่คนส่วนใหญ่ก็จะใส่เปปเปอร์มินต์นะ
โจเงี้ย
เรียกว่า 80-90% ก็ใส่เปปเปอร์มินต์นั่นแหละ ใช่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  ตอนแรกไม่รู้ว่า นึกว่าทุกที่เขาก็ใส่กัน เออไม่คิดไม่รู้ไงว่าทุกที่เขาเป็นอย่างนี้กัน
ทำไมธรรมดา
เออไม่รู้ทุกที่เขาใส่
เขาคุยกัน
ใครเป็นคน request สีนี้
เขาใส่กางเกงดำกันหมด
เหมือนมาสู้กัน
ใส่เกงดำมา
ฝั่งไม่กิน
แล้วใครไม่ใส่เกงดำ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆของกิจกรรม Monthly Meeting ในครั้งนี้นะคะ ที่เราพาทุกคนเนี่ยมาเปิดประสบการณ์กับร้าน Ranee's Restaurant ด้วยกัน ไว้ครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปที่ร้านไหนฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ